สบายดีสบายดีเด้อหมดทุกคนสบายดีตอนเย็น ตอนค่ำพี่น้องค่ำเลยได้นี่ได้หาวครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอดีนะซื้ออันนะปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงฮากบำรุงใบบำรุงอันนะก้าน ก็เลยสิไปหว่านพอดีฝนน่ะนะสิตกมืดฟ้ามืดฝนมาโอ้ฟ้าเหลื่อมคือสิตกอยู่ชุมเจ้า พูดฟ้าเหลื่อมมืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว พอดีพอดีข่อยสิหว่าน ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงรากบำรุงใบเบิ่งสิใส่ดอกไม้ก่อนเนอะใส่ดอกไม้หน่อยหนึ่งก่อนเด้อ บ่ใส่หลายได้อย่ามันตาย ลองดู ยังบ่โทษจนสิโทษ ใส่แน่ละน้อยพี่น้อง พอแบบให้ฮากให้ใบมันนั่นน่ะนะดูดซึมอ่ะธาตุอาหารได้ดีหั่นน่ะ ใส่แน่ละน้อยดอก แพงๆปุ๋ยกะ บ่ได้ถึกๆ ป่าป่า ป้าสุเจ้ามืดฟ้ามืดฝนมา โอ้โหมืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ว่าสิเก็บมะเขือก็บ่ได้เก็บโอ้ย ต้นใดมันใหญ่เฮาก็บ่ใส่มันได้สุเจ้าต้นใดน้อยๆแล้วเฮาใส่มันสุเจ้าเอ้ย <laughs> ต้นใดใหญ่บ่ใส่ ต้นนี้ก็รดน้ำอยู่คู่มื้ออ่ะใส่น้อยหนึ่งฮะเอาบ่ใส่ก็ใส่แนวละน้อย นี่ต้นขี้หูดข่อยปลูกมื้อก่อนข่อยก็สิใส่ก่อน ใส่น้อยแนวละน้อยเจ้า มะเขือ มะเขือนี่ก็หมากหลายๆจังหน่อยว่าสิมาเก็บใส่ปุ๋ยก่อน จะฝนตก บ่เคยใส่ปุ๋ยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปลูกมาสองปีเลยมะเขือนี่ก็บ่ตายเสยได้กินเสย ก็มันน่ะข่อยเห็นมันบ่ตายข่อยก็เลยขุดเอาหญ้าออกแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่คุณเจ้า เพราะว่าได้กินหมากเสย ถือว่ามันทนได้นี่มะเขืออันนี้ มะเขือธรรมชาติเนาะเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย เฮาก็ใส่นี่แหละมื้อนี้แหละมาใส่นะ พอดีนะไปซื้อยาให้ไก่ก็เลย มาใส่ลองเบิ่ง ใส่น้อยนึง ขับมาได้นี่ได้ เจ็ดโมงยังเลยยังหล่อใส่ปุ๋ยเสย ว้ายมืดฟ้ามืดฝนมาพี่น้อง ใส่แนวละน้อย อ่ะสิไปหาหล่อใส่ปุ๋ยก่อนเด้อเท่านี้แหละมืดฝนมืดฝนญาติญาติ ทำมืดเปิดตาแล้วพี่น้องเอ้ย หดดอกไม้ก่อนทางในนี่ฝนมันบ่ถึงอะติทางใน บ่คือทางนอกแหละฝนตก แต่ฝนบ่ได้ตกสามสี่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย หรือเป็นผิดละบ่ ฝนบ่ได้ตกนะ แต่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันมืดมาเนาะผู้ มืดมาแท้ว่าใส่ปุ๋ยได้ทางนี้ก็ ซื้อปุ๋ยมาพอดี ปุ๋ยบำรุงหอกบำรุงฮากไป บำรุงก้านบำรุงใบลองมันก่อน บ่เคยใส่ปุ๋ยจักเทื่อ แต่ซื้อตั้งแต่ ปลูกมา แต่ว่าบ่ใส่ก็ใส่ด้ามเทื่อปุ๋ยเร่ง ปุ๋ยขาวๆหั้นนะ แต่ปุ๋ยอันนี้บ่เคยใส่จักเทื่อ ปุ๋ยบำรุงฮากบำรุงก้านบำรุงใบนะ ถ้าฝนตกจักมันสิตกบ่ตก เป็นอย่างละน้อย ไก่กินผักข่อยจนหมดพี่น้องเอ้ย ในผักข่อยข่อยซื้อมาใหม่เลยในผักนะ ข่อยจะเอาไปอีตู่มานะ เมื่อวานใส่สะแทนเนี่ยไก่กินสั่งเด้ สั่งไก่พี่น้องเอ้ย ออกมากินออกมาเขี่ยจักไก่จักเป็ด สิหดตกใกล้ๆนี่ก่อนบ่ได้มันไกลก็บ่ได้หดละ ใส่ปุ๋ยเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะ สองปีต้นไม้นี่ หน่อไม้อะเห็นออกหน่อหมดกูก้อแล้วปีนี้ ต้นมะม่วงนี่ซื้อต้นมะม่วงตอนเมื่อใดจึงจะเอ้ย บ่ได้ซื้อได้นะโตเป็นเบี้ยนะเพราะว่าอาศัยแบบสามปีห้าปีก็ได้กินแหละนะโตเป็นเบี้ยมันโดนนะได้ใช้เวลาโดนนะ เนาะ มันคุมื้อตอนนี้มันถึงอยู่ท่อน้ำมันถึง มะม่วงก็เป็นดกๆต้นเดียวนี่ได้เป็นมะม่วงนะ นี่ มะม่วงดกๆที่เจ้าไอ้ต้นนะ มีส้มกินแล้ว มันใหญ่ก็จะสิปิดมันออกมันหลายโพดก็บ่ไหวได้งามมันสิหาโเห็นบ่พวกมะม่วง กำลังแซ่บพี่น้อง กำลังแซ่บว่ะที่ทางนี่กะตรงตู้ตรงกระโต้นอยู่มะม่วงนะเบื้องไหนก็ผู้จำเหงาเลย เป็นแต่ยอดจำเหงาเป็นหมดทุกงาเลยปีนี้ ถ้าฝนตกก็งามนั่นแหละนะ ที่สัก เห็นว่ามะเขือจริงเจ้า เจ้าคนลายพอข่อยบ่เทิงซ้ำนี่ โอ้ยพอนั่งบ่ถึงแล้วอืมถึงอยู่ได้เนาะดึงต้องดึงติดก่อนอืมต้นมะเขือสิเอาบัวได้บาทนี่บ่ถึงละเป็นใส่บัวไปหดได้หดมะเขือนี่แหละมันโอ้ออกดอกได้หลายคุณเจ้าก็สิเก็บจังหน่อยก็สิเก็บมะเขือจะเบิ่งมะเขือนะอืมพอได้กินจุเจ้าเออมะเขือนี่สองปีนะยังเป็นเสยบ่ยอมตายก็สิเก็บซะเก็บก็ได้มื้อละกำสองกำเพราะว่าเขาปลูกบ่ได้หลายได้ปลูกสิบต้นนะแค่ว่าหลายต้นก็ยังค่าอยู่กองมันก่อนหดให้มันแล้วก่อนใส่ปุ๋ยกินนี่เพราะว่าเก็บกินเลยบ่ทันได้ซึมดอก <laughs> ก็สิกินซุมอื่นป้าให้ฝนตกใส่ซะซุมอยู่ใกล้นี่ท่อน้ำมันถึงเด้พอได้นั่นท่อตัวได้ท่อบ่ถึงแล้วก็ยากโอ้ยมืดฟ้ามืดฝนตกแล้วเด้อตกแล้วเด้อโหต้นไม้มือตกหลายมือแล้วหนทางดีแล้วตกโลดบาดนี่เออตอนหนทางบ่ดีคือตกดุตกดันแท้บ่หนทางเที่ยวสบายเลยบ่อยากตกบ่บัดนี้ฮะตกแล้วเด้อตกแล้วเด้อตกมาแห้งๆแล้วเด้อฝนเอ้ยยามหนทางอะนะตะเลเปป่านี่ตกดุอีหลีได้คือจุมเจ้าเห็นเลยจ้ะมายามอะนะเฮาได้ทางใส่ขี้หอกขี้หินเรียบร้อยแล้วพัดคือว่าคืมมาและกามองไไปแล้วทางนี้พอตัวอื่นพักมือหาจะว่ากันเฮ้ยเอาโหต้นได้ไหมเฮ้ยต้นลำไยนะเฮ้ยต้นอันนั้นมากระทันข้างๆเนี้ยเราจะเก็บมะเขือก่อนนี่เด้นี่เด้นี่มากระทันสองสามต้นมาใส่ปุ๋ยนี่จะเก็บมะเขือก็ยันฝนตกกันนะ ป้าให้ผัวข่อยนะโคตรต่อถึงเจ้าหน้าบ้านสองสามต้น ข่อยสิไปเอาอนากาซาไปเก็บมะเขือก่อน เอาผุกันเนาะนี่เห็นผุแล้วเห็นผุแล้ว ย่านฝนตกกับพ่อพูด เอาข่อยแล้วแล้วตกโลดบัดนี้ เก็บมะเขือถึงเจ้า หว่านปุ๋ยแล้วผัดเก็บมะเขือ แต่จริงฮะกะหว่านกี้นี่ โอ้ย สะอ้อนมะเขือมันออกให้กินเจ้าเอ้ย ข่อยก็ยังว่าโอ้ ได้กินสองปีซ้อนเลย มะเขือเพิ่นมะเขือกันนี่ขาวนี่นะมะเขือเปราะนี่ได้แซ่บเจ้าเบิ่งแน่ นี่ว่าข่อยเว้าเอานี่นี่นะนี่นะมะเขือนะ เออ มะเขือบ่ได้ใส่ปุ๋ยฮะก็ใส่กินนี่ นี่ต้นนี่ก็ข่อยสะออนมันเจ้า มันก็สมมานะข่อยปลูกมันอยู่นี่มันเฮ็ดให้ข่อยได้กินยอด เออ กินกับแจ่วข่อยมะเขือนี่มันบ่คันแขวเด้อ ข่อยมะเขือเปราะตัวนี้ฮะตัวข่อยปลูกนี่บ่คันแขว มะเขือตัวอื่นน่ะคันแขวสุดเจ้า กินแล้วคันแขวนี่ข่อยจะเบิ่งนี่นี่มะเขือนี่อืม พอได้เก็บพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บกินเด้อ นี่นะต้นนี่ก็ว่าไกหลายโห โอ้เบื้องพี่ก็ ขาวๆเต็มอยู่ อืม โอ้ป้าตกเป็นทุกงาเลยปีนี้ ก็คิดว่ามะเขือปีแรกเลยกินแล้ว เขาเก็บกินแล้วมัน มันสิตายนะบ่ถึงจะบ่ตายเสย ยังอยู่ได้หมากน้อยมันแต่ข่อยสิบ่เอา ก็มาเป็นเกือบหมดคู่ต้นเลยพวก เก็บเก็บเก็บ ป่ามาแล้วป่ามาแล้วป่ามาแล้ว เป็น เป็นเฉย เป็นเกือบหมดคู่ต้นเลย ได้กินย้อนพี่น้องค่ะข้อยก็มีพอดีข้อยสิลวกนี่กับนี่ นี่ อ่าได้หลายเติบสมเจ้านี่ นี่ ซื้อหมูก็ห้าพันบ่ได้นี่ ซื้อหมูให้ยี่สิบบาทบ่ได้นี่ อืม ได้หลายเติบ พอดี สิล่างกินกับมันนะขัว ข่าข่อยเก็บมือว่านนี่ก็ยังบ่ทันปอกพอดีสิปอกข่าแล้วก็สิลวกกินกับเลย ได้หลายเติบมะเขือเปราะ งามๆนะคุณเจ้า เขือธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษกับบ่ตายมะเขือสองปีละ นี่เด้ชินเจ้าคอยล้างทำความสะอาดเหี่ยห้อยเลย นี่ ได้หลายเติบกับมันนี่มะเขือเปราะก่อน อืม สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อสบายดีสบายดีนะลูก
ไม่อยากตั้ง
อ้าวลูกกันยับไปผู้ มันดักมาอยู่ดอกไม่จีนะ ซื้อแนวกินมาเจ้าเอ้ยเห็นอยู่บ่ละเห็นแต่มะเขือเนาะ ซื้ออ้อมแล้วก็ซื้อแกงแล้วก็ซื้อขัวหน่อไม้ทิพน้อยยา ว่าอยู่มื้อหน้าสิ เอามาต้มขัวให้ลูกกินอยู่ซื้อนะแกงเผ็ด แล้วก็ซื้ออ้อมแล้วก็ซื้อขัวหน่อไม้ อยากเข้าแล้วบ่กินข้าวหมดมื้อเลยข่อย สุดอยากนะเฮ้ยจะบ่กินบ่
ป้า
กินก่อนเด้อ
อืมแม่
เออเดี๋ยวแม่เอาจานให้ ยังขอจ้างบ่ลูก ขอยังเนาะ บ่เห็นมันเลยจ้ะเนาะแต่สิถ่ายให้มันเบิ่ง บ่มีหยังแน่ มายืดถึงบ่ลูก เอาบ่บ่วงลูกหืมเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
อ้าว มาแม่
เบิ่งเบิ่งให้ลูกปลาอาเบิ่งนำก่อน อันนี้พี่น้องแนวกินกระทิบน้อยลุยล่ะ อ่อมก็สิเป็นอ่อมหมู นี่ก็แกงเผ็ดหมูที่บอก อันนี้ก็ขั่วหน่อไม้ใส่หมูแล้วก็มะเขือ มาพี่น้องมา กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาน้ำเจ็บหน่อยเดี๋ยว
เฮ้ยลูกแกบอกอะไรใส่เข่าเลยเฮ้ย มะเขือพี่น้อง ต้องเอามะเขือ
หมูแดงเลย
เราปลูกเอง ให้พวกแล้วปากที่โหลดหน่อย ปลูกผัก พอได้เก็บกิน ซื้อคนกับมันละห้าพันสิบพัน เอาไปซื้อนะ ผงหาพันมาหวาน ได้กินหลายกว่า พยายามบ่ให้ไก่มาเคลียร์ ทำไก่เคลียร์แล้วจบ ขึ้นลูก ใส่ข้าวแล้ว เอิญจะไปหาเห็ดปวก มันเป็นไง ลูกละคำลูกละคำ พิมพ์นะเอ้ย เสียงดังนะลูก อืมมันแก มีแต่หมูมาเลยอ่อมหมู แกงเผ็ดหมู ว่าทำไมใส่หมู อืมเขาคนเดียวเลย เขาเย็นเอามาตะวัดเครื่องหนึ่งแล้วก็เขามาเครื่องหนึ่ง ก็จีนำให้หมูก็เสียดาย เสียดายและเขาเขาก้นบานนะก็เอาให้ ก็เลยอดกินก่อนป่ะ อืม ใช่จะบอกเกิน
ทำไม
นะกินบ้า เอากินหน่อยเลยละ กินหน่อยเพิ่นจะลองกินมะเขือหน่อยหนึ่งนะเจ้าอืม กัดเธอหน่อยเด้อ กัด กัดปัก อ่ะกัดได้ไหม กินกับเจียวปลา เนาะ
อืมอยากกิน
ขอกินแล้วมั้ง
มะเขือ มันจะกินมะเขือใหญ่
ตัวใหญ่มันก็แก้เหรอลูก ตัวน้อยมันแก้ คนดูของกินแพงพี่น้อง ไปซื้อกันกับบ่แม่นน้อยๆ
แต่คนเขาก็
อืม
จะ
ซื้อกับเห็ดกินก่อน ไม่ขาดสำคัญซื้อเพิ่นนำ น้อยหนึ่ง สิบสองพันกับอีม สองผัวเมียบ่หมดซ้ำ อิ่มแล้วเบาแล้วก็อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ฝากติดตามซองติดน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อสุดเจ้าเด้อ เมื่อนี้วันศีลเพ็ญสิบห้าค่ำขออวยพรใส่ทานอยู่ดีไม่แห้งเด้อส่งมันร่ำรวยถึงลอตเตอรี่หกโตพี่น้อง เอาบอกกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายนะ เก็บหน่อยบ่สนเลยแต่โทรศัพท์แล้วก็บ่สนเลย